คือนั่งฟังเรื่องราวคนก็ เนาะก็เราก็เคยเป็นแบบนั้นแหละจริงๆก็สงสารเขาเหมือนกันดังนั้นเรื่องนี้ก็เป็นนิทานสอนใจเรานะครับว่าให้ทุกคนนั้นค่อยๆพิจารณาไต่ตองไปเพราะว่า คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอนไว้ด้วย อะไรที่มันละเอียดมากๆแต่ว่าท่านอุปมาอุปไมยให้เราเห็นชัด แล้วก็พอเข้าใจความเป็นจริงชัดปุ๊บมันจะเข้าใจอารมณ์ชัดมากแล้วพวกเราจะอยู่กันแบบ อุ้ยสบายมากเลยทีนี้ สบายในที่นี้หมายความว่าไม่ใช่มันไม่ปวดไม่เมื่อยไม่มีเรื่องทุกข์นะมีแต่ทำอะไรใจของเราไม่ได้เลย ทำอะไรผู้รู้เราไม่ได้ทำอะไรห้องเราไม่ได้เลยเพราะห้องของเรามันเข้มแข็งแล้ว เข้มแข็งไปด้วยทานศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา นั้นพอใครจะเข้ามาปุ๊บปัญญาตัดปุ๊บออกเลยศีลกั้นไว้เบื้องต้นสมาธิกั้นไว้เบื้องกลางปัญญากั้นไว้เบื้องปลายมันทำลายห้องนี้ไม่ได้เลย มันเข้ามาไม่ได้เลยมันจะอยู่นู่น แต่เห็นไหมเห็นอยู่เขาอยู่นู่นแต่มันเข้ามาในห้องนี้ไม่ได้สร้างความวุ่นวายในห้องนี้ไม่ได้อีกต่อไป อันนี้แหละคือ ให้พวกเราค่อยๆฝึกปฏิบัติไปมันจะได้ทำให้จิตของเรานั้นอยู่กับร่างกายขันธ์ห้านี้โดยที่ไม่ทรมานมากนัก นั้นถ้าเราเห็นแบบนี้ปุ๊บการที่เราจะไปจากขันธ์ห้ามันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียใจ เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากกว่าที่ไม่ต้องมานั่งรักษามันแบบนี้ แต่เราก็ต้องมั่นใจนะ <laughs> ว่าจะไปแบบไหน <laughs> ดังนั้นในระหว่างนี้ทาน จัดการเต็มที่เพราะว่ามันไม่มีอยู่จริงหรอกคนให้ก็ไม่ได้ให้จริงเนาะ สิ่งของที่ให้ก็ไม่มีอยู่จริง คนรับ ก็ไม่ได้จริงหรอกถูกไหมเพราะว่าได้ไปปุ๊บคนรับเป็นไงตายเอาของไปได้ไหมไม่ได้แล้วใครได้จริง ไม่มี มันมีแค่อารมณ์จิตของการที่ให้ ผลของการที่ให้อานิสงส์ของให้มันยังอยู่และยังส่งผลอยู่ เหมือนที่หลวงพ่อบอกเห็นไหมครับอานิสงส์ของบุญยังมี แต่เธอจะมาเสวยบุญไหม ถ้ามาเสวยบุญใหม่ก็คือ เกิดใหม่ แต่ท่านทำบุญเพื่อให้เข้าใจความเป็นจริงเพื่อจะหลุดพ้นออกจากการเกิดแบบนี้ได้ต่างหาก นี่คือการอธิษฐานขอในการทำบุญทุกครั้ง เนาะ วันนี้เป็นเรื่องที่หนักนิดนึงนะละเอียดนิดนึงแต่ว่า คิดว่าถ้าใครเข้าใจตรงนี้ค่อยๆไปทบทวนนั่งอยู่คนเดียวเงียบๆแล้วนั่งดูห้องตัวเองเนี่ย พอมันไม่มีใครอยู่ในห้องมันอยู่คนเดียวสงบๆเนี่ย มีความเป็นสุขเนาะ ดังนั้นอย่าสร้างเรื่องให้ตัวเองมากนัก เรื่องภายในและเรื่องภายนอกไอ้ภายนอกมันเยอะอยู่แล้ว ภายในอีกเนี่ยมันไม่ไหวนะครับอันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องภายในของเรา มากขึ้น ดังนั้นการเรียนในพระศาสนาเนี่ยคือการเรียนรู้กายและใจของเราแค่นี้ ให้มันเห็นตามความเป็นจริง เมื่อเห็นตามความเป็นจริงมันถึงจะปล่อย แล้วก็ละ แล้วก็วางมันได้ แต่ตอนนี้เราหนึ่งปล่อยไม่ได้ สองวางไม่ได้ เพราะว่ามันจับแน่น แล้วมันก็เลยละไม่ได้เลย ทำให้พวกเราเป็นแบบนี้แหละ ดังนั้นตอนนี้เราเริ่มมาเรียน ค่อยๆเรียนไป เรามีเครื่องมือแล้ว ต่อไปก็ฝึกเครื่องมือของเราให้คมมากขึ้น ทีนี้ผมก็จะนี่แหละมาฝึกว่าจะทำไงให้สมาธิมันคมมากขึ้น ศีลมันคมมากขึ้น พรหมวิหารสี่จะรักษายังไง ผมก็จะค่อยๆพูดตะล่อมตะล่อมไป เพื่อที่จะไปประกอบกับกสิณจิตให้มีความละเมียดละไม เพราะว่ากสิณจิตเป็นโครงอยู่แล้ว